สวัสดียามเย็นค่ะทุกคน เย็นนี้กูรูจะพามาชม ดอกพวงครามนะคะ ทุกคนสวยงามมากนะคะพี่น้อง ดอกพวงคราม ขึ้นต้นไม้ก็มีนะคะพี่น้องจ๋า สีม่วงสวยๆเนาะ สีม่วงสีครามเนาะ อันนี้มันมีหลายวันแล้วนะคะ มันบานหลายวันแล้ว ดอกมันก็จะซีดเนาะ ช่วงนั้นกูรูไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ไม่ได้ทำคลิปเนาะ ดอกพวงครามตอนที่มันดอกใหม่ๆนะ ช่วงที่มันกำลังบานมันจะสีสวยมากมาก แต่กูรูไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์ของกูรูมีปัญหาค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปหาบ้านเพื่อนๆเลยนะคะ ไม่ได้ไปหาบ้าน FC บ้าน FC ใหม่ FC เก่าอะไรเพื่อนๆทุกคนนะคะ กูรูก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ โทรศัพท์มันไม่ดีอะ มันชาร์จไฟไม่เข้าอะไรอย่างนี้นะคะ ตั้งหลายวันติดกันกูรูก็ไม่มีโทรศัพท์เล่นเนาะ <laughs> อันนี้เอาไปที่ร้านมาเรียบร้อย วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ดอกพวงครามยามเย็นนะคะ สวยงามนะคะพี่น้อง เย็นแล้ว ในสวนบ้านของกูรูนะคะพี่น้องจ๋า แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พามาชมดอกพวงครามนะคะ วันนี้ได้เล่นโทรศัพท์แล้วนะคะ โทรศัพท์ดีเหมือนเดิมแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะได้ไปบ้านทุกคนแล้วนะคะ จะไปตอบคอมเมนต์อีกหลายวันที่ไม่ได้ตอบเนาะ แล้วก็หลายวันที่ไม่ได้ไปหาบ้านเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ มีเวลาแล้ว ไม่ใช่ว่ามีเวลาแล้วล่ะ กูรูก็ชอบตอบแต่กลางคืนเนาะ กลางวันทำงานเนาะ แต่ว่าหลายวันมานี่โทรศัพท์มีปัญหาแล้วค่ะ ชาร์จไฟไม่เข้าเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ